I'm finally facing it all, fearless.
โอเคครับก็สวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับนัท NSP สายคลาน Racing วันนี้นะครับผมก็ จะไปทดสอบนะครับลองขี่เล่นใกล้ๆดูนะครับจะทดสอบมุมกล้องนะครับ พอดีผมได้ทำการติดตั้งนะครับ ฐานกล้องนะครับที่หมวกกันน็อก โชเอะนะครับ ไม่รู้ว่ามุมจะเป็นยังไงนะครับ ก็ ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะฮะว่า มุมกล้องโอเคหรือเปล่านะแล้วก็เสียงชัดเจนหรือเปล่านะ โอเคครับ เดินทางกันเลยครับ เครื่องยนต์สตาร์ท อันนี้เราก็ ไม่ไปไกลนะฮะ จะลองในระยะทางใกล้ๆนะ อยากจะทดสอบดูว่าเสียง ลมมันจะเข้า หมวกกันน็อกใบนี้เยอะหรือเปล่านะครับ
Okay.
ผมก็ได้ทำการติดตั้งไมค์นะครับ ไม่รู้ว่าเสียงจะเป็นยังไงนะ พี่จ่าอยู่ข้างหน้านะฮะเราช้าๆก่อนแล้วกันนะ ช่วงนี้ก็ พี่จ่าเขาค่อนข้างเอาจริงนะ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาผมก็โดนไปนะฮะ ว่ากันไปตามผิดนะฮะ แต่ผมก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคสำหรับ การที่แบบว่า ไม่ได้ตั้งด่านนะมา ขี่รถผ่านมาเฉยๆว่าง่ายๆนะ บอกให้ผมจอด จับผมเฉยเลย ไม่รู้ว่ามุมกล้องกับเสียงเป็นยังไงนะครับก็ ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะฮะ ไฟเขียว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  โหพี่เขาก็ยังอยู่หน้าเราอยู่นะฮะแต่อยู่เลนนอกนะ ไม่รู้ว่าเขาจะไปไหนนะ
Nope.
ไป เล่นซะผมนี่ไม่กล้าบิดเลยนะฮะ <laughs> โอ้โห ตรงนี้ก็ ปิดทางไปแล้วนะ ต้องไปวนไกลเลยนะ ก็เป็นที่ค่อนข้างที่จะลำบากของชาวปากช่องนิดนึงนะครับ ชาวชุมชนหนองกระจ่านะ โอเคขวาไปกับรถกับรถ ช่วงนี้รถไม่เดิมนะฮะ ออกยากนะฮะ พี่น้องไบเกอร์เราก็ถึงกับเหงาเลยนะ <laughs> อย่างผมเองก็ขี่เล่นลำเดียวนะฮะ เหงาเหงา อยู่อย่างเหงาเหงาเราคงจะได้รู้ <laughs> ก็มันเหงาอะครับน้องๆโอ้โห ขอไปหน่อยครับ มันแรงครับ โคตรแรงโคตรแรง โอ้โคตรจะแรงนะครับ เย็ดเข้ โคตรแรงฮะ พี่เขาเล่นอะไรเนาะ ไม่รู้มุมกล้องเป็นไงนะครับฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ด้วยนะฮะ อยากจะให้ผมปรับตรงไหนนะ รบกวนด้วยนะฮะ คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะ ไม่รู้ว่ามุมนี้จะถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่านะฮะ อากาศโคตรร้อน โอ้ สายผ่านตลอด เย็ดเข้โคตรแรง โห ตั้งแต่ไปแฟดกล่องมาแล้วก็รู้สึกว่า บิดติดมือขึ้นเยอะเลยนะฮะ Let's go Let's go โอ้เย็ดเคโคตรแรง อันนี้รุ่นอะไรฮะ สีโคตรจี๊ดเลย ว้าว โคตรหล่อเลยฮะ โอ้โห GSX GSX ว้าว จ้าซีจ้าซี <laughs> โอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Take the lead, follow me, what's it gonna be? How you playing hard to get when you hollered me? I take Chanel to Chanel for a shopping spree. Homegirl, only right, she in a property. What I want and need, you and a sofa. I fly in a spaceship, I got a Land Rover. Casa Cruz, Casablanca, Casanova. I'm a fashionista.